โองโงโองโอย สวัสดี สวัสดีนักเรียนนะที่กำลังภาคเพียรเรียนอยู่ไกลๆวันนี้ครูพยุงศักดิ์ก็อยากจะมาทักมาทาย อยู่คนเดียวครูก็เหงา ก็เลยอยากจะมาเล่าความในใจ อยากมาเล่าความในใจ มันเหนื่อยมันหน่ายเหลือเกินชีวิต เหนื่อยหน่ายเหลือเกินชีวิต ก็เพราะโควิดมันทำให้วุ่นวาย ไอ้โควิดมันทำให้วุ่นวาย เคยสอนนักเรียนที่นั่งอยู่ตรงหน้า เคยสอนนักเรียนที่นั่งอยู่ตรงหน้า และตอนนี้ล่ะ สอนใคร สอนใคร หันซ้ายแล้วก็แลขวา ก็หันซ้ายแล้วก็แลขวา แม้แต่หมาก็ไม่ปรากฏกาย นั่งอยู่คนเดียว พูดอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว พูดอยู่คนเดียว จิตใจห่อเหี่ยวเปล่าเปลี่ยวใจ มันห่อเหี่ยวเปล่าเปลี่ยวใจ เคยถามตัวเอง อยู่เหมือนกัน เคยถามตัวเองอยู่เหมือนกัน ว่านี่ฉันบ้าไหม ฉันบ้าไหม บ้าหรือเปล่าวะเรา พูดอยู่คนเดียวเนี่ย เอ้า นี่มันไขควงนี่ แล้วนักเรียนนั่งดูตั้งนานทำไมไม่บอกครูว่านี่มันคือไขควงไม่ใช่ไหม อายเขาไหมเนี่ย เอามาพูดทำไมมันก็ไม่ดัง บ้าไหม เอาไงต่อดีเรา เฮ้ย ทุกวันนี้ พูดกับพัดลม พูดกับไฟ พูดกับ รองเท้า ไปหมดแล้วสมอง <coughs> แต่ก่อนเราสอนแบบสนุกสนาน แต่ก่อนเราสอนแบบสนุกสนาน ถ้าแบบมันแล้วมันต้องออนไซต์ มันแล้วมันต้องออนไซต์ แต่มาวันนี้สมัยนี้ ก็ต้องใช้วิธีสอนออนไลน์ แล้วอายุครูก็ปูนนี้ เทคโนโลยีก็ไม่ค่อยไหว ไม่ค่อยปงไม่ค่อยเป็นมันหลอกไอทีแต่ถ้าว่า PUBG เคยเล่นกับเด็กมหาลัย PUBG เคยเล่นกับเด็กมหาลัย ตี 4ก็เล่นมาแล้ว ใครเปรี้ยวทักมาดิ เจอกันได้ PUBG เนี่ย ก็ไม่ค่อยชอบหรอกไอทีแต่ถ้า ROV ละครูก็สู้ตาย ตีมาแล้วทุกป้อม ใครแน่ทักมา เฮ้ย ได้เวลาสอนแล้วนี่ มันได้เวลาสอนแล้วนี่ แต่ว่าครูปวดฉี่อ่ะ จะทำไง อุ้ยมาปวดอะไรตอนนี้ ได้เวลาสอนสักทีแต่ว่าครูปวดฉี่ทำไง จะทำไง ทนไม่ไหวแล้วคราวนี้ ขอไปฉี่ bye bye เอชา เอชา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 หน่อยแม่ ไปฉี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาไม่ไหวจริงๆ
สวัสดีครับนักเรียนครับผม วันนี้พบกับครูพยุงศักดิ์อีกแล้วนะครับ ซึ่งครูพยุงศักดิ์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลุงคนเมื่อสักครู่นี้ที่เขามาบ่นอะไรให้ฟังนะครับ วันนี้ครูพยุงศักดิ์เนี่ยจะมาสอนในเรื่องของดนตรีน่ารู้นะครับ ซึ่งหัวข้อวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรเอ่ย เอานะครับเรื่องนี้ดีกว่า ในหัวข้อที่ 4 นะครับ ใช้เครื่องดนตรีบรรเลงประกอบการร้อง ด้นสดที่มีจังหวะทำนองแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะให้นักเรียนเนี่ยมาด้นสดกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการด้นสดจะสนุกสนานขนาดไหนครับ ไปกันเลย เอาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมารู้จักดนตรีท้องถิ่นของแต่ละภาคก่อน ซึ่งวันนี้ ครูจะมาแนะนำดนตรีท้องถิ่นของภาคกลาง ดนตรีท้องถิ่นของภาคกลางเนี่ยมีลักษณะเน้นความสนุกสนานครื้นเครง สะท้อนความเป็นอยู่และอาชีพของเพลงพื้นบ้าน ซึ่งแบ่งเป็น4ประเภทนะครับ ก็จะมี เพลงที่นิยมเล่นในฤดูน้ำมากและเทศกาลออกพรรษาก็มีเยอะแยะนะครับ เพลงเรือเพลง ร่อยพรรษา เพลงรำพาข้าวสาร เพลงหน้าใยเป็นต้น 2นะครับ เพลงที่นิยมเล่นในช่วงเก็บเกี่ยว เช่นเพลงเกี่ยวข้าว เต้นกำลำเคียว เพลงพานฟาง 3. เพลงที่นิยมเล่นในเทศกาลสงกรานต์ เช่นเพลงสงกรานต์นั่นเอง เพลงช้าเจ้าหง เพลงพวงมาลัยนะครับ 4. เพลงที่ร้องเวลาร่วมกันทำกิจกรรม นะครับ เช่นเพลงอีแซว เพลงชอย เพลงลำตัด และเพลงฉ่อยนี่แหละ ครูจะมา ยกตัวอย่างมาสอนนักเรียน ในวันนี้รับรองนักเรียนจะต้องร้องเป็นแน่นอน ต่อไปเรามาดูนะครับ การร้องเพลงด้นสดนะครับ ที่ จะเป็นภาระงานให้นักเรียนได้ทำการร้องเพลงแบบด้นสดเนี่ยเป็นวิธีการขับร้องแบบหนึ่งที่ต้องอาศัยปฏิภาณไหวพริบในการขับร้องนะครับ เหมือนกับลุงเขาร้องเมื่อสักครู่นี้ เนื่องจากผู้ขับร้องนะครับต้องคิดเนื้อเพลงในเวลาสั้นๆ และการด้นสดส่วนมากใช้เนื้อร้องแบบคำกลอนง่ายๆ มีสัมผัสระหว่างวรรค นะครับ ที่ ครูพูดเมื่อสักครู่เนี่ย พูดตั้งแต่แรกเลยก็คือเพลงฉ่อยเนี่ย เพลงฉ่อยเนี่ยเป็นกลอนที่ว่ากันแบบปากเปล่าเป็นส่วนมาก ใช้เป็นเพลงไหว้ครูหรือบนบานหรือโต้ตอบกันโดยอาศัยความเป็นผู้มีปฏิภาณเป็นสำคัญ จึงกำหนดจำนวนคำแบบไว้มาก ถ้าคำร้องยาวก็ต้องเร่งเสียงสั้น ถ้าคำร้องสั้นก็ต้องเอื้อนให้เสียงยาว เป็นคำกลอนแบบ2 บาท 4 วรรควรรคละ 9 คำ แบบนี้นะครับ ดูแผนผังนะครับ 1 2 3 4 5 6 อันนี้คือ วรรคที่ 1 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7นี่วรรคที่ 2 อ้าวโทษทีนะครับ อันนี้เรียกเป็นบาท บาทที่หนึ่ง อันนี้บาทที่หนึ่ง บาทที่สองนะครับ บาทที่สาม บาทที่สี่ 2 บาท 1 2 2 บาทก็รวมเป็น1วรรค 4 บาทก็รวมเป็น2วรรค 2วรรคก็เท่ากับ1บท นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างให้ดู ที่ครูแต่งขึ้นนะครับ ครูจะท่องให้ฟังก่อนนะครับ สวัสดีครับนักเรียน หยิบปากกามาเขียนมาไวๆ เห็นไหมนะครับ คุณครูจะมาสอนรีบตื่นนอนก่อนเร็วๆไวนี่ก็สัมผัสกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็ สัมผัสกับตรงนี้ เห็นไหมครับ ตามที่ เขาบอก ตามที่แผนผังบอก แต่งชอยมาให้ฟัง เดี๋ยวจะแจกสตังไปให้ใช้ ฟังกับสตังเนี่ยก็จะสัมผัสกัน นะครับ ส่วน ไวกับใช้เนี่ยก็สัมผัสกันนะครับ แต่หากใครไม่ยอมฟัง ก็ไม่ให้สตังบายบาย นะครับ จบละ ฟังนี่ก็ไป สัมผัสกับสตัง แค่นี้ก็เป็นเพลงฉ่อยละ ร้องได้สบายๆ สวัสดีครับนักเรียน หยิบปากกามาเขียน กันไวๆ คุณครูจะมาสอนรีบตื่นนอนก่อนเร็วๆไว แต่งฉ่อยมาให้ฟังเดี๋ยวจะแจกสตังค์ละไปให้ใช้แต่ถ้าใคร ไม่ยอมฟังก็ไม่ให้สตังค์บายบายเอชาเอชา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 น้อยแม่ เอาแล้วนะครับตอนนี้ งานของนักเรียนก็คือนักเรียนจะต้อง แต่งเพลงฉ่อยเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะครับ มาให้ครูฟังนะครับ เป็นจำนวน 2 บทนะครับนี่บทที่1บทที่2นะครับ2บทนะครับ มีอะไรสงสัยก็ ไลน์มาถามครูได้เลย